เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มที่จะมีความมั่นใจนะครับว่าเราน่าจะนะครับบรรลุเป้าหมายในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้นะครับว่าอย่างน้อยที่สุดเรามั่นใจแล้วนะครับว่าทะลุ3ลามหลักเกิน100เสียงแน่นอนอันที่สองมีทิศทางที่ดีนะครับมีแนวโน้มที่ดีว่าเราจะสามารถทะลุไปจนถึง 160เขตณปัจจุบันนะครับแล้วก็อาจจะทะลุมากไปกว่าน,นั้นอีกก็เป็นได้ตอนนี้กําลังรอนั่งไลโ่โรไลนน่คะแนนกับเขตท,ที่เหลืออีกอยู่อีกประมาณร้อยกว่าเขตนะครับก็จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เป็นสาระสําคัญก็คือว่าผมในฐานะหัวหน้าพักก็ต้องขอบคุณทีมงานอาสาสมัครหัวคะแนนธรรมชาติแล้วก็ เพื่อนๆทีมงานจังหวัดทุกคนที่ทําให้เราอย่างน้อยนะครับบรรลุเป้าหมายขององค์กรอย่างที่เคยได้สัญญากับประชาคมไว้นะครับอันที่สอ,อันที่สครับก็ผลก็ออกน่าจะชัดพอสมควรนะครับว่าโอกาสในการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยแทบจะไม่มีเหลือแล้วนะครับถ้าเราดูตัวเลขณัปจุบันไม่ว่าจะที่สื่อมวลชนรายงานนะครับจากการตรวจสอบของพรรคเก้าไกลเองก็แสดงให้เห็นว่าพรรคที่ คะแนนเกิน100แน่นอนแล้วก็น่าจะตอนนี้มีแค่เก้าไกลแล้วก็เพื่อไทยเท่านั้นนะครับส่วนพรรคคั่วรัฐบาลเดิมก็ดูว่าน่าจะยากที่จะมีโอกาสที่จะมีสอสเกิน100เพราะฉะนั้นภาพที่พอที่จะอนุมานได้พอที่จะสรุปได้ก็คือรัฐบาลเสียงข้างน้อยตอนนี้ก็คงจะไม่มีนะครับก็หวังว่าคงจะใช้เวลาอีกไม่นานในการที่จะรวบรวมข้อมูลดูครับว่าตอนนี้คะแนนออกมาเนี่ยใครที่จะเป็น อันดับหนึ่งแล้วก็เป็นเกียร์นาในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับจุดยืนของพรรคเก้าวไกลก็คงยังจะเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะก่อนเลือกตั้งหรือว่าหลังเลือกตั้งนะครับว่าจุดยืนในการตั้งรัฐบาลของพรรคเก้าวไกลก็คือมีรุงไม่มีเรามีเราไม่มีรุงเหมือนเดิมนะครับก็จะไม่มีสองพรรคพรรคประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติอยู่ในสมการในการตั้งรัฐบาลของพรรคเก้าไกลนะครับอันที่สองก็ยังจะเหมือนเดิมครับว่า ในการที่จะร่วมรัฐบาลกันก็จะมี MOU เป็นเงื่อนไขนะครับแล้วก็มีความโปร่งใสที่จะชี้แจงกับพี่น้องประชาชนตามที่ได้สัญญาไว้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับก็คงจะต้องดูให้คะแนนเข้ามาเรื่อยๆจนกว่าจะครบถึงจุดๆหนึ่งะครับแล้วก็คงจะอาจจะมีการถแถลงอีกสักครั้งหนึ่งไม่ภายในคืนนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้ก็ เราเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับว่าจะพูดคุยกันในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลการทํา MOU เพื่อที่จะให้ตามตามกับที่เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเป็นสประเด็น3ส,สาระสาคัญในการถแถลงครั้งนี้ครับอันที่ 1. ขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณอาสาสมัครที่ช่วยให้โบตสบสอได้คะแนนมานะครับอันที่ 2. ก็คงจะประกาศในความมั่นใจว่าอย่างน้อยเราได้ทําตามเป้าที่ เป็นเป้าหมายในการเลือกตั้งครั้งนี้ในจํานวนเรื่องของจานวนของสสอ,อันสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องความพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทยครับขอบคุณมากครับย,ย,ย,ยังครับตอนนี้ก็คือรอรอเวลาให้ผลคะแนนได้ขึ้นมาเข้ามาเยอะกว่าที่เป็นอยู่ณนะปัจจุบันนี้ครับตอนนี้เราก็มีความมั่นใจในเรื่องของคะแนนของเราฝั่งเดียวแต่ว่ายังไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดก็จะรอ,อะคะแนนที่เป็นทางการเข้ามานะครับ เป็นไปไม่ได้ครับก็คือตามที่เคยสัญญากับประชาชนไว้ครับถ้ามีสองพักนี้เข้าร่วมไม่ว่าใครจะเป็นหัวหน้าก็จะไม่มีสมการก้าวไกลอยู่ในนั้นแน่นอนครับพรรคจไทยก็แสดงความดีกับเก้าวไกลไปแล้ว่งไรกบ้างครับยังไม่มีการพูดคุยกับพรรคไหนทั้งนั้นครับอย่างที่ได้เรียนไปว่าความคืบหน้านะครับของกองบันวยการเลือกตั้งแล้วก็ของแกนนําพักก็คือมี3าประเด็นที่เราพอที่จะสรุสรปได้ตามนั้นนะครับก็เลยอยากจะ อธิบายถึงวิธีคิดหลักการแล้วก็ความเคลื่อนไหวข้างในเท่าที่พอที่จะเห็นภาพที่มันชัดมากขึ้นแต่ว่าก็ยังมีหลายภาพที่ยังไม่เข้ามาแล้วทีมงานของพักก็กําลังพยายามรวบรวมจากหน้างานเข้ามาให้เรื่อยๆเพื่อจะเห็นความชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วก็รอให้กรกตทํางานให้กลับมาเพราะช่วงหนึ่งที่เว็บล่มไปก็ทําให้มันช้าพอสมควรครับ ในกรณีนะครับที่พรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งสิทธิในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือของพรรคก้าวไกลแน,น่นอนก็จะต้องโทรร่วมหากับพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดที่เคยทํางานร่วมกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นเสียวรวมไทยประชาชาติก็คงจะเป็นในลักษณะนั้นตามที่สัญญาตามที่ได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนก่อนเลือกตั้งยังไงหลังเลือกตั้งก็ยังนันครับ ก็ถ้าดูณปัจจุบันเ่อนนี้เนี่ยผมคิดว่าทั้งสองพักถ้าดูของในฝั่งของก้าวไกลผมบอกตัวเลขไปแล้วนะครับก็อาจจะมีถึง160ได้ในฝั่งของทางพรรคเพื่อไทยผมยังไม่ได้ดูของเรื่องของรายละเอียดแต่ผมคิดว่าแค่สองพักตอนนี้นะครับก็ทะลุ251ไปแล้วไม่มีรัฐบาลอกาสในการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วแล้วก็การจัดความระบาดความสําคัญก็ จะอยู่ในทางพรรคฝ่ายค้านณปัจจุบันเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรอน้ำหนักทางการเมืองผมคิดว่าพอถ้าพอก็คือคงจะจบที่ตรงตรงฝ่ายค้านนปัจจุบันครับแสดงว่าแม้ภูมิใจไทยจะเป็นระับที่สามก็อาจจะไม่มีการเจรจาร่วมรัฐบาลด้วย <c oughs> ใช่ไหมครับครับก็คือตามที่เราวางหลักการในการทำข้อมูลในการเลือกการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ก็คือ,อยังต้องขอยืนยันนะครับในกรณีที่ก้าวไกลเป็น คนที่ได้คะแนนมาอันดับหนึ่งในคะณกับกันในความเป็นไปได้ถ้าอีกพรรคอื่นได้มาเป็นอันดับหนึ่งเราก็ต้องให้เสียจเขาในการจัดตั้งรัฐบาลครับต้องพูดให้ชัดนะเช้ามี I think that's part of uh, the uh, promises that we've made to the, to the Thai public, and it's part of a law that has to be amended in the parliament. So uh, no matter what, we will push for the royal, uh, Les majestic law reform in the parliament. So it's not going to be uh, a question whether to do it or not, we'll push for it. Yeah. <laughs> ตอนนี้กรกจังหวัดยอมรวมแล้วครับก็หลังจากที่ที่ได้แถลงข่าวตอนนี้รวมอยู่ครับใช่ใช่ครับแต่ก็จะมีปัญหาตื้นตื้ใช่ไหมคะที่ได้รับการร้องเรียนนะก็มีมาเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีแล้วเริ่มเห็นความชัดเจนนะครับก็จะเริ่มแถลงข่าวเรื่อยๆอย่างที่เลขาได้ดําเนินการไปนะครับกระแสข่าวที่บอกว่าคุณทิมโทรคุยส่วนตัวกคุณทุกิ้งเนี่ยจริงไหมครับยังไม่ได้โทรคุยครับ Sure. Um, for this press conference, there's three major points. Uh, the first point is to thank the voters who have come out uh, to vote uh, for the election and also for our party, and also to thank all the volunteers that have uh, made their countless runs between polls and polls, take those pictures so that um, there's an alternative ways to check the result. Of the election in real time. Uh, the second point is to uh, announce that at least we'll be uh, passing the objective or the goal of the campaign. Uh, we have started with the objective of campaign to have more than three digits of, of new MPs. I think at the minimum we have exceeded that goal, and we are uh, in the process of reaching 160, which is the high end. Uh, goal that we have set. And then the third, the third is to have um, uh, the ability to form a majority government coalition because we, at least, there's only two parties that have passed the 100 uh, milestones, and the, the incumbent uh, did not manage to, to pass that at all. So I think the uh, probability of minority government. Is almost uh, zero now, so I think that these three points are the uh, major updates that we can give to the press. So uh, the so remaining ones we have to look for more clarity as the count, as the vote counts keep coming in. So a coalition with is very much on the card. It's definitely on the card before and after election results. I think we. Have proof time and time again that if we form it together, we'll be able to answer all the challenges that the country is facing. Uh, I think there's still unresolved details that we have to look at. As, you know, the vote counts coming in, and then we'll, we'll try to see uh, how to press it forward. As well as you know, uh, another condition that we have is to form a government. We'll have MOUs like the international standards. Um, of what to uh, expect when we become in coalition, and also the kind of results and deliverables that we had promised the people of Thailand. Okay. แต่อีกสเขตที่33ลบ4เนี่ยที่เหลือก็คือได้รับการคอนเฟิร์มจากหน้างานจากการนับแล้วก็โหวต62ว่าเราชนะทุกเขตครับครับ No, uh, like I said, I have uh, provided the updates with these three briefings, and that's what we're stuck on uh, to really. Uh, Pronounce that it's a victory, we have to keep the numbers coming in. We have to look at the numbers to be able to do that. And now the, the results are not there yet. If you are able to form a government with the Thai Party, um, how much of a priority would it be to amending the blasphemy uh, law? I mean, it's, it's part of the priority in the sense that it's a legislative part in the parliament. It's one of the laws that it has to be amended, and that's the duty of the Parliament. Um, so, in order to form the government, I think uh, the ability to pu to push it forward without any hesitation, um, and it's really not part of that coalition because we only we have enough MPs to push it forward already without anybody anybody involved. So it's. อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักทางการเมืองที่เหลือเพราะว่ายังนับคะแนนไม่เสร็จแน่นอนว่าถ้านับคะแนนจนเสร็จออกมาแล้วก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งนะครับก้าวไกลก็จะต้องเป็นคนที่จัดตั้งรัฐบาลแล้วผมก็จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีครับแต่ถ้าเกิดคะแนนตอนนั้นยังไม่ออกมาก็คือยังยังไม่สามารถที่จะสรุปอะไรได้ครับ ยังไม่ได้ประกาศชัยชนะครับก็คือที่เน้นที่เน้นๆเลยว่าอย่างน้อยยังมีสิ่งที่พอที่จะสรุปได้พอที่จะอัปเดตได้มีอยู่สองสามเรื่องดังที่ได้แถลงไปแล้วอันที่หนึ่งขอบคุณพี่น้องประชาชนอันดับที่สองคียว่าบรรลุเป้าหมายทั้งขั้นต่ำและอาจจะบรรลุเป้าหมายขั้นสูงอันที่สามก็คือคิดว่าการที่จะมีรัฐบาลเสียงข้างน้อยในประเทศไทยตอนนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วแทบจะเป็นศูนย์คงจะสรุปได้เพียงเท่านี้แล้วก็เท่านี้จริงๆครับ ถ้าตามหลักไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าก็คือเปิดประตูเสียงข้างน้อยไว้ตามที่ตามเวทีดีเบตก็ดีตามเวทีที่ให้สัมภาษณ์ก็ดีก็เห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าแกนนําที่มาไม่มีใครเห็นด้วยกับรัฐบาลเสียงค้างน้อยทั้งนั้นถ้าเกิดรักษาคําพูดไว้ก็คิดว่าไม,ไม่ไม่น่าจะมีพื้นที่เหลือให้กับทั้งสองพรรคที่ได้กล่าวถึงนะครับไม่น่าจะมีอิาท,ทางการเมืองอะไรใช่มคคิดว่าไม่น่าจะมีครับแล้วก็ประชาชนคงไม่ยอมด้วยถ้ามีครับความกังวลใจของคุณพิธาตอนน ครับก็คือรอตัวเลขแล้วก็คอยมีโอกาสได้พูดคุยแสดงความยินดีกับทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสู่สภาด้วยกันแล้วก็นัดประชุมในการทำงานวันพรุ่งนี้ต่อไปแล้วพรุ่งนี้ก็คงจะหาโอกาสเวลาสักเล็กน้อยในการลงพื้นที่ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้คะแนนแล้วก็ให้ความไว้วางใจแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้พวกเรา,เาสำเร็จตามเป้าหมายที่เราได้ ต,ตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องการวางแผนว่าเดี๋ยวคืนนี้ต้องรออีกนิดนึงมีอะไรต้องแถลงอีกไหมวันพรุ่งนี้ต้องทําอะไรก็คงจะตามตามนั้นมากกว่าครับเหมือนเดิมครับมีลุงไม่มีเรานะครับแล้วก็ MOU ที่จะต้องอ,อาจจะยกมาตรฐานในการทํา งานทางการเมืองนะครับถ้าเป็นอย่างเมื่อกี้ที่มีนักข่าวต่างประเทศถามนะครับถ้าเป็นประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเวลาที่เราจะร่วมรัฐบาลกนันไม่ใช่แค่แบ่งกระทรวงอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่าจำนวนสสอต่อเท่าไหร่แต่ว่าเราจะทําออกมาเป็น M.O.U. ที่เป็นเอกสารที่เปิดเผยกับสาธารณชนว่าการร่วมรัฐบาลของเราเราคาดหวังอะไรซึ่งกันและกันบ้างเวลาทํางานจะได้ไม่มีสะดุดระหว่างทางแล้วก็สามารถที่จะให้ประชาชนสามารถคาดหวังได้ว่าสิ่งที่เคยสัญญา ก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งยังเหมือนเดิมทุกประการครับเห็นกระบวนการกรับคะแนนกปคอครั้งนี้ดูช้ากว่าปกติมากไปเลยครับตัข้อสังเกตการทำเนินการรายงานผลกกตอยของ้างครับก,ก็ก็รู้สึกช้ามากพอสมควรแล้วก็รู้สึกมีความกัวงวลใจในการการทำงานอย่างเช่นที่ฉเชิงเซาเป็นต้นแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ compensate ปัญหานั้นด้วยโดยความเป็นพลเมืองแล้วก็มีอาสาสมัครหลายคนที่คอยอจับตาอยู่เหมือนกับเป็นตาสับปะรดที่สามารถที่จะทําให้เราเนี่ยสามารถที่จะบริหารสถานการณ์ได้ดีขึ้นแล้วก็ให้เกิดความบริสุทธ์ยุติธรรมเกิดมากขึ้นซึ่งเชื่อว่าเป็นผลประโยชน์กับประชาชนแล้วก็ระบบประชาธิปไตยโดยรวมไม่ได้เป็นประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่งเพราะว่านี่ก็เป็นสิ่งที่สําคัญครับ หลายๆครั้งหลายๆโหนที่เลือกตั้งมาตั้งแต่อดีตอนาคตใหม่ก็ดีหรือเลือกตั้งซ่อมหลายครั้งก็ดีก็เห็นตลอดครับว่าถ้าเป็นเขตพื้นที่ทหารก็จะได้รับความไว้วางใจนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าพิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าการปฏิรูปกองทัพการพูดถึงเรื่องยกเลิกการเกณฑ์ทหารที่อาจจะโดนบิดเบือนทําให้คนจํานวนมากเข้าใจผิดแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องทหารชั้นผู้น้อยจํานวนมากเข้าใจ ว่าเจตนารมณ์ในการทํางานของพรรคเก้าไกลในเรื่องนี้คืออะไรก็ต้องฝากขอบคุณาทางเพื่อนๆนะครับทหารเกณฑ์หรือว่าทหารชั้นผู้น้อยที่หรืออาจจะอาจจะเป็นระดับที่สูงกว่านั้นก็ได้นะครับที่ให้ความไว้วางใจกับพรรคเก้าไกลก็เชื่อว่าในอดีตที่ผ่านมาข้อมูลที่โดนบิดเบือนเนี่ยก็ไม่ทําให้พวกท่านหวั่นไหวแล้วก็เข้าใจว่าการที่จะให้กองทัพทันสมัยจิ๋วตาแจ๋วมีสวัสดิการที่ดีมีสิทธิมนุษยชนในกองทัพเป็นสิ่งที่ ผมและกองทัพก็ต้องการด้วยเช่นเดียวกันนะครับก <ifica> ็เป็นส่วนหนึ่งนะครับมีส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกมันมันอย่างที่อธิบายไปหลายครั้งมันไม่ใช่เรื่องของกระทรวงเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องของเป้าหมายมันเป็นเรื่องของนโยบายแน่นอนการยกเลิกเกณฑ์ทหารเป็นต้นต้องใช้ต้องแก้พรบรเพราะเป็นพรบรเก่าตั้งแต่2 4งสกยอะไรก็สองสี่เก้าสี่อะไรประมาณเพราะฉะนั้นมันมันไม่สามารถที่จะทําได้ทันทีนะครับแต่ว่ามันมีบางอย่างที่ทําได้ทําได้ทันทีแต่ว่าในเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเป็นต้นเนี่ยก็ต้องมีการแก้กฎหมายก็ถ้ามีจํานวนสสที่เยอะมากพอมี coalition ที่มากพอผมก็คิดว่าสามารถทำเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยได้ เพราะจำนวนของสสที่จะทำให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสภาก็ดีฝั่งของรัฐบาลก็ดีเนี่ยก็จะสามารถที่จะทํางานร่วมกันแล้วก็ไปถึงฝั่งฝันไปถึงความเปลี่ยนแปลงที่พวกเราทุกคนทวินหาได้ครับ Well, first of all, I'm not flirting with anyone. I'm trying to form a coalition and try to push this uh, country forward. The second part of your question is about the return of Mr. Taksin. Uh, I see this as uh, a national right, a human right, and a political right for someone to return uh, to his own motherland, to his own country, and uh, go through. Uh, a fair legal system without any prejudice, uh, without using uh, political enemies, uh, without any lawfare. So I think that's, that's really something that he uh, deserved to have. And uh, the third part of your question was whether the return of Mr. Thaksin will destabilize Thailand political landscape. I think if it's a free and fair uh, legal, legal process, no one's going to in, induce more conflict. However, the opposite of that, if it's unfair, if it's unfree, if it's politically motivated, I think that could be a conflict. But I, I think with the current trend that is going on, the government is going to make sure that the system is fair for everyone from all parts and all the spectrum. Uh, in this country, whether it's Mr. Taksin or not Mr. Taksin, or, or whether it's older generations, younger generations, we have uh, a part of trying to push for amnesty, uh, for fact finding, for justice, for accountability, and that's the way you get out of conflict. Hi, มีความจําเป็นที่จะต้องคิดคํานึงถึงการกลับมาของคุณทักษิณหรือไม่นะครับผมก็ตอบอย่างที่เคยตอบกับพี่น้องสื่อมวลชนหลายครั้งนะครับว่าการที่จะร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยก็เป็นสิ่งที่พูดมาโดยตลอดไม่ใช่แค่คืนนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็เชื่ว่าการที่คุณทักษิณสามารถที่จะกลับมาเข้าสู่กระบวนการที่ยุติธรรมจริงๆที่เป็นกลางจริงๆที่ไม่ได้เอาคู่แข่งทางการเมืองมาเป็นคู่ขัดแย้งใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พลเมืองควรจะที่จะได้รับและก็ไม่ใช่แค่คุณทักษิณอย่างเดียว แล้วก็เป็นคนต่างๆที่ผ่านโดนคดีทางการเมืองมาหรือเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งของการเมืองในตลอด17ปีที่ผ่านมาคําถามที่3ามเขาก็ถามว่าการที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยจะทําให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นหรือไม่ผมก็บอกว่าไอ้เรื่องของความขัดแย้งเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นระบบที่ยุติธรรมระบบที่เป็นกลางระบบที่ไม่ใช่ทําลายกันเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยซ้ําซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็น่าจะทําให้เกิดขึ้นได้แล้วส่วนหนึ่งก็คือว่าการที่ไม่ใช่ว่า ก้าวข้ามความขัดแย้งแต่ไม่มีความยุติธรรมไม่มีการสอาหาข้อเท็จจริงไม่มีวัฒนธรรมรับผิดรับชอบในในช่วง17ปีที่ผ่านมาเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเมื่อถ้าดูตามสภาพนะครับถ้ารัฐบาลปัจจุบันเป็นเป็นแกนนำเนี่ยก็คิดว่าต้องทาให้ระบบยุติธรรมเนี่ยยุติธรรมกับทุกฝกักทุกฝาก่กฝายจริงๆแล้วก็ไม่ทําให้คนที่เห็นต่างทางการเมืองต้องติดคุกก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะฝากครับก็คือตามนั้นนะครับตามคะแนนที่ถึงก็ตอนนี้ผมคิดว่าเคงไม่ได้คิดถึงเรื่องของอดีตสักเท่าไหร่นะครับแน่นอนว่ามีความายากลําบากของพี่น้องประชาชนกับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงรัฐกาลออกมาพระเก้าไกลก็ตั้งใจที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเอาประชาชนเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ทําระบบที่มันเกิดขึ้นถ้าใครผิดก็ต้องยอมรับผิดแล้วก็ทําระบบที่เหลือให้ดีมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อที่จะให้ระบบรัฐประหารในประเทศไทยไม่เกิดขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่มีการที่จะมีลุงคนอื่นเข้ามาในในการเมืองไทยต่อไปนะครับตอนนี้พร้อมเข้า,ขารัฐบาลหรือ,อยังพร้อมับก็พร้อมณปัจจุบันแต่ว่าอย่างที่บอกอความพร้อมเนี่ยมันต้องรอนะครับจนกว่า การนับคะแนนจะเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องการที่จะพร้อมมากกว่ามันคือการพร้อมในการที่จะรีบทําสิ่งที่เราสัญญากับประชาชนไว้ให้สําเร็จให้เร็วที่สุดจงได้เรื่องจะเข้าพื้นที่ไหนหรือไม่เข้าพื้นที่ไหนไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่ในใจผมสักเท่าไหร่นะเท่านั้นกันนี้อยู่ที่ว่าเราจะ ทำยังไงให้เกิดผลลัพธ์ให้ได้เราที่สุดเราจะทํายังไงในการเลียงเงินับความสําคัญกับงบประมาณที่มีเหลืออยู่ในการที่จะบรรเทาทุกพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุดที่ได้อันนั้นจะเป็นสิ่งที่พร้อม,มที่มากที่สุดครับครับตอนนี้ในเรื่องตอบภาพกว้างก่อนก็คือว่าในเงื่อนไขต่างๆเนี่ยพรุ่งนี้มีประชุมกรรมการ บริหารพักนะครับมีการประชุมกรรมการบริหารพักว่าเรื่องของรายละเอียดควรจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวคงจะเอาเรื่องนี้เข้าหาลรืออีกทีหนึง่งแต่ว่าอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์มาก่อนในในเรื่องนี้ก็คือตามาการณีที่ผ่านมาผมว่าสิ่งที่มันสคาคัญก็มากกว่าก็คือว่าก่อนที่จะให้ประชาชนเข้าคูยหาสามารถที่จะพูดให้ได้ชัดเจนว่าเมื่อเลือกมาแล้วจะได้ใครที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี um 3, อันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่สํคาคัญมากที่สุดแต่อย่างไงก็ตามเดี๋ยวจะลองหาลรือในเรื่องของรายละเอียดครับ ก็คือก่อนยังไงหลังยังไงมันคือคนเดียวกันแต่ที่รับไม่ได้ก็คืออยู่ดีๆก็มีนายกเหนือเมฆมาอะไรนี้อันนี้น่าจะชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ,รบผมก็รู้สึกว่าหลับสบายทุกวัน <laughs> เพราะว่าม,มันเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เรียนรู้เยอะนะครับในช่วงร้อยกว่าวันที่ผ่านมาในการลงพื้นที่แล้วก็พอบริหาร แคมเปญได้บริหารเวลาได้บริหารตัวเองได้ก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็สามารถที่จะทํางานที่เป็นนักการเมืองที่ดีขึ้นหลังจากที่มีหลักการเลือกตั้งแล้วพรุ่งนี้ก็คงจะพบปะพี่น้องประชาชนเหมือนกับว่าเหมือนกับว่ายังยังอยู่ในช่วงเลือกตั้งอยู่เหมือนเดิมต้องขอโทษถีม่มรณชนด้วยนะครับคง <c oughs> ไม่ได้ผักกับผมครับก็อยากจะขอขอพระคุณนะครับสำหรับ ศรัทธาสําหรับความไว้วางใจที่ทุกท่านได้มอบคะแนนให้กับพวกเราพรรคเก้าไกลนะครับที่ต้องขอบคุณอีกก็คือการที่เป็นพลเมืองอาสาสมัครในการช่วยกันดูแลการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ตอบโจทย์ชัดเจนว่องไวมากขึ้นนะครับในช่วงที่อาจจะมีองค์กรของรัฐที่ตามไม่ทันอยู่นะตอนนี้แล้วก็ขอบคุณสําหรับการที่ เวลาที่เราลงพื้นที่ไปแล้วก็มาฟังปราสายมาพบปะพูดคุยเป็นหัวคะแนนธรรมชาติซ่อมป้ายให้นะครับช่วยกันนำนโยบายกว่า300นโยบาย400กฎหมายช่วยกันอธิบายต่อไปนะครับก็คิดว่าเป็นถ,ถ้าถ้าถึงเวลาที่จะประกาศชัยชนะนะครับเมื่อเวลานั้นมาถึงได้จริงนะครับก็คิดว่าจะเป็นชัยชนะของประชาชนมากกว่าชัยชนะของพรรคก้าวไกลแต่ว่าไอ้ความสำเร็จที่อย่างน้อยเราสามารถประกาศได้ไปแล้วว่านี่คือเรา เราบรรลุเป้าหมายของการหาเสียงครั้งนี้นะครับหลังจากที่เราผ่านอะไรกันมาเยอะเหลือเกินตั้งแต่ตอนยุบนาคตใหม่ไปเนี่ยก็ขอมอบความสําเร็จนี้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็แฟนคลับแล้วก็ทีมงานของพักก้าวไกลทุกคนนะครับคุณก็รู้ว่าตัวเองคือใครบ้างก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ